ผมเจมส์ จิรายุครับผม ก็ต้องขอขอบคุณก่อนครับที่ทุกๆคนแบบว่าพอวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ทีไรเนาะก็อยากให้แบบว่ามีคนป่วยตลอดเวลานะ <laughs> ที่ที่เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่ที่คอยแบบว่าเอ่อเชียร์แบบคุณชายพุทธิพัฒน์มาตลอดเพราะว่าก็ไม่คิดว่าจะมาแบบว่าจะมีคนมีคนชื่นชอบขนาดนี้ครับผม ตอนนี้ก็ประมาณสัก โอ้โหไม่ถึงเท่าไหร่เองครับเพิ่งเพิ่งสตาร์ทเริ่มครับก็ประมาณสักเกือบเกือบสิบเปอร์เซ็นต์ครับประมาณนี้ก็ยังไม่ได้มากเท่าไหร่ครับก็กำลังแบบกำลังเริ่มเริ่มอยู่ แล้วก็ เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะที่ผมว่าก็น่าจะออกไปปลายปีนี้ครับคงน่าได้ได้ได้ชมกัน คือจริงๆแล้วผมก็เป็นคนที่ทำงานไปด้วยแล้วก็แบบว่าทำงานเกือบทุกวันอยู่แล้วครับก็เลยมีเวลานอนที่น้อยหรือว่าอะไรก็น้อยแล้วก็ถ้ามีเวลาเราก็จะพยายามหาหาหาวันหาวันหรือว่าเวลาที่จะคอยออกกำลังกายให้ได้แล้วตื่นมาก็พยายามดื่มน้ำสักแบบสักนิดหน่อยก็ยังดีครับเพื่อให้ระบบให้ระบบขับถ่ายเราดีเพราะว่า ระบบขับถ่ายดีแล้วก็แบบทุกอย่างก็จะดี ก็คือตอนนี้ผมก็มีละครแค่เรื่องเดียวครับแล้วก็มันวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็มีเวลาที่จะไปเรียนแล้วก็คุยกับอาจารย์ว่าเราจะสามารถลงตารางเรียนอันไหนแล้วก็คุยคุยกับอาจารย์ตลอดครับว่าว่าเราลงเรียนวันไหนได้แล้วก็ย้ายย้ายเสร็จยังไงอะไรยังไงก็ก็อาจารย์เขาก็เข้าใจครับแล้วก็ช่วยเหลือในแบบได้อย่างดีครับผม ก็น้องๆที่จะเปิดเทอมนะครับก็เริ่มเปิดเทอมกันไปแล้วเนาะเริ่มเปิดเทอมไปแล้วตั้งแต่ กันไปบ้างแล้วสำหรับเด็กมัธยมครับก็ก็อยากจะให้ทุกคน ตั้งใจเรียนกันเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็ก ไม่ว่าจะเป็นเด็กชั้นอะไรก็ขอให้ตั้งใจเรียนครับเพราะว่า ตอนเข้ามหาลัยเนี่ยมันแน่นอนครับแล้วก็คนที่เรียนมหาลัยก็ขอให้จบไวๆนะครับ ขอบคุณครับ